อัพเดทอาการน้อง 1 ขวบ 4 เดือนที่เภสัชจ่ายยาผิด วันนี้อาการน้องยังเหมือนเดิมนะคะ น้องให้การตอบสนองคุณแม่บ้างเล็กน้อย เช่นมองหน้าร้องไห้ตกใจเสียงพี่ชาย แต่น้องมีเสียงแหบแห้งค่ะ แพทย์แจ้งว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงสังเกตอาการน้องต่อไปอีก 3 สัปดาห์ ระหว่างนี้ยังคงต้องงดน้ำงดอาหาร 100% ในวันพฤหัสนี้ทางแพทย์จะแจ้งว่าอาจจะต้องเจาะคอน้องเพื่อใส่ท่อช่วยหายใจทางคอแทน เพราะหากใส่ทางปากนานเกินไปอาจมีผลข้างเคียงตามมา แต่ต้องตรวจร่างกายวันต่อวันนะคะ ว่าต้องเจาะคอหรือไม่ ตอนนี้ทางแพทย์คาดการณ์และแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะ ในระหว่างนี้ทางแพทย์ยังต้องให้ยานอนหลับอย่างต่อเนื่องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิด อันนี้แม่นำข้อมูลมาจากเพจเป็นหนึ่งนะคะ คือแม่ก็ได้ติดตามข่าวนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วอะค่ะ สิ่งที่แม่ยังติดใจอยู่ก็คือคำขอโทษจากบุคลากรผู้ที่จ่ายยาผิด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเหตุการณ์นี้นะคะ คือโอเคทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบ ในเรื่องค่าใช้จ่ายการดูแลรักษาพยาบาลทั้งหมดเขารับปากว่าเขาจะรับผิดชอบแล้ว แต่ตัวบุคลากรที่เป็นผู้จ่ายยาผิดเนี่ยคือใคร และออกมากล่าวคำว่าขอโทษหรือยังกับเหตุการณ์นี้ แม่บอกเลยนะคะ คนเป็นแม่ได้ข่าวนี้ก็คือของขึ้นมาก พูดตรงๆว่าเราไม่โลกสวยนะคะ ก็คือของขึ้นจริงๆ ถ้ามันเกิดกับลูกหลานคุณ คุณจะรู้สึกยังไง ถูกไหมคะสำหรับในเหตุการณ์นี้เนี่ยสิ่งที่คุณควรจะทำสิ่งแรกก็คือโอเค พาน้องไปรักษารับผิดชอบอาการน้องทั้งหมด และสิ่งที่ตามมาที่สำคัญมากๆ ก็คือคำขอโทษด้วยความจริงใจค่ะ เพราะเหตุการณ์อ่ะโอเค เราพยายามเข้าใจว่ามันเกิดความผิดพลาดกันได้ในการทำงาน แต่เมื่อคุณผิดพลาดคุณก็ต้องรู้จักขอโทษถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นฝากตรงนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลรับผิดชอบแล้วดีค่ะ ชื่นชม แต่คำขอโทษเป็นสิ่งสวยงามนะคะ และเป็นสิ่งจำเป็นมากณตอนนี้เป็นกำลังใจให้กับน้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้โดยเร็วนะคะ ขอให้น้องแข็งแรง กลับมาร่าเริงสดใสนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะจ่ายไปเท่าไหร่ คุณก็กู้คืน ความรู้สึกสูญเสียของเหตุการณ์นี้กลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมขอโทษนะคะ